สวัสดีทุกคน ฉันรู้ว่านายกำลังทำงานหนักกับการผสมคอนกรีต โอ้ไม่ ดูเหมือนมันจะหมดแล้วนะ นายจะทำไงล่ะคราวนี้ นายต้องการทรายเพื่อผสมคอนกรีตเพิ่มเหรอ และนายต้องการไปเอาที่ชายหาด ถ้างั้นก็โอเค แต่นายจะเอากลับมายังไง ใส่ถังนี้เหรอ เป็นความคิดที่ดี นายคิดว่าทรายเปียกน่าจะดีที่สุดในการทำคอนกรีต ระวังทุกคน มันเป็นทรายดูด มันกำลังดูดนายลงไป นายออกมาไม่ได้ เราต้องการความช่วยเหลือ เรียกแมฟเวริกกันเถอะ สวัสดีแมฟเวริก นายกำลังทำอะไรอยู่ ว้าว มันคือบูมเมอแรง คว้าเอาไว้ได้ดีมากเลย แมฟเวริก ทำได้ดีมาก เราต้องการความช่วยเหลือ มิชและไมโลโดนทรายดูด พวกเขาออกมาไม่ได้ นายต้องไปช่วยพวกเขาด่วน
อืม
ถ้าเราไม่รีบ พวกเขาจะจมลงไปนะ
<gasps> So,
ถูกต้อง เราต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ลองดูว่าใครอยู่แถวๆนี้บ้าง แมฟเวริกมาที่นี่ เขาต้องการให้ช่วยมิชและไมโล นายมาช่วยได้ไหม เยี่ยม เราไปช่วยกันเถอะ ใจเย็นนะ ความช่วยเหลือมาแล้ว เมีย แมฟเวริกบอกว่านายควรจะดึง M&M ด้วยตะขอ ลองยกพวกเขาขึ้นมา โอเคเมีย เกี่ยว M&M ด้วยตะขอเลย โอ้ไม่ เขาโดนดูดลงไป Yes เธอทำได้เมีย โอเค มาร์ตี้ แมฟเวริกบอกว่าตอนนี้นายผลัก M&M ไปได้แล้วผลักให้แรงเท่าที่นายจะทำได้ เยี่ยม พวกเขาหลุดออกมาจากทรายแล้ว โอ้โอ ดูเหมือนมาร์ตี้จะหมดแรง เขากำลังหน้ามืดและจมลงไป นายช่วย M&M เอาไว้ และเขากลับมากับเรา นายรู้ตัวไหมว่าเพิ่งเกิดอะไรขึ้นมาร์ตี้ นายช่วยคนอื่นๆเอาไว้ ทำได้ดีมาก ตอนนี้นายต้องการจะเล่นบนชายหาดด้วยกันไหม เดี๋ยวก่อน นั่นเสียงอะไรแปลกๆ มันคือบูมเมอแรง นายจับได้ไหมแมฟเวริก จับเอาไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ นายยอดไปเลย ดูเหมือนเราจะมีเกมให้เล่น2เกมนะ ช่างเป็นวันที่น่าจดจำ โชคดี ทุกอย่างจบลงด้วยดี แล้วเจอกันคราวหน้านะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เช้านี้อากาศสดใสจังเลย โอ้ ดูเหมือนเราจะไม่ได้อยู่บนถนนคนเดียวนะ ฉันสงสัยว่าเป็นใครกันน่ะ เมาคัมนั่นเอง ไปทักทายเขากันเถอะ สวัสดีเมาคัม เป็นเช้าที่อากาศดีนะ ว่าไหม เป็นเวลาที่ดีที่เราจะเดินเล่น อะไรเหรอเมาคัม นายได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นหอมน่าอร่อย ทางนี้เหรอ มันคือกลิ่นอะไรกัน นายได้กลิ่นอะไรมาคัม เดิมพันได้เลยว่ามันคือ โอเค งั้นฉันเดาว่ามันต้องประหลาดใจแน่ๆ เราออกจากถนนเส้นหลักมาสักพักแล้วนะ มัลคัม มันสุดทางแล้วใช่ไหม โอ้บลูเบอร์รี่ ฉันคิดว่านายตีแจ็คพอตแตกแล้วนะ มัลคัม มัลคัม ฉันคิดว่านายควรดูหลังพุ่มไม้นั่น อุโมงค์นั้นมันจะพาไปที่ไหนกัน ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีกับสถานที่นี้เลย มัลคัม ดูนั่น ป้ายเตือนอันตราย เอาจริงนะ มัลคัม ถ้านายจะเข้าไปข้างใน เราควรขอความช่วยเหลือ ถ้านายอยากเข้าไป ฉันจะอยู่ข้างหลังนายเอง นายมองอะไรไม่เห็นเลยในอุโมงค์นี้ นายโอเคไหม มัลคัม นายเห็นอะไร ในที่สุด อุโมงค์นี้ดูเหมือนจะพาเราไปที่ไหนสักแห่ง ลองดูกัน มัลคัม คุณพระช่วย ดูที่คริสตัลพวกนี้สิ ดูเหมือนเหมืองเก่าเลย เพื่อนเอ้ย วันนี้นายตีแจ็คพอตแตกแล้ว ว้าว นั่นมันอะไรกัน ระวัง มัลคัม สวัสดี แมฟเวอริก
Hmm.
แมฟเวอริก
<laughs>
ว้าว เหลือเชื่อไปเลย แมฟเวอริก
Hmm?
มัลคัมไปเจอเหมืองเก่า เขาต้องการจะบุกเบิกมันคนเดียว แต่เขากำลังเจอปัญหาใหญ่ในตอนนี้ นายต้องช่วยเขานะ แมฟเวอริก
Aha.
สวัสดีโม กำลังทำอะไรอยู่ โอ้ นายพยายามจับปลาด้วยตะขอของนาย ฉลาดมากๆ ได้ปลาบ้างไหม มันโอเค นายแค่ต้องรอหน่อย ว้าวว้าว ช้าหน่อยแมฟเวริก โมตามไม่ทันเลย เราต้องการความช่วยเหลือของนายนะโม เมาข้ามติดอยู่ใต้เหมือง เขาออกมาไม่ได้ เอาละทุกคน ก่อนอื่นเราต้องหาว่าเหมืองเก่านี้อยู่ที่ไหน จริงเหรอโม นายเห็นเมาข้ามใกล้ๆกับป่าเมื่อเช้านี้ เยี่ยม งั้นไปกันเถอะ เร็วเข้าทุกคน อย่ายอมแพ้ ลองคิดดูว่าเมาคลัมจะทำอะไร ถ้าเขาเป็นเรา ใช่แล้วแมฟเวริก เมาคลัมมักจะตามจากร่องรอย เอาละ นายรู้ว่าต้องทำอะไรกันนะ เราไม่มีเวลาทานอาหารเที่ยงนะโม เมาคลัมต้องการความช่วยเหลือ พร้อมไหมทุกคน ไม่ต้องกลัวโม นายไม่ได้อยู่คนเดียว แมฟเวริกอยู่ตรงนี้ หยุดก่อนเมาคลัมเพื่อนๆมาช่วยแล้ว โอเค เร่งมือหน่อยทุกคน ที่แห่งนี้มันไม่ปลอดภัย นั่นละ ฉันคิดว่านายเป็นหนี้บุญคุณพวกเขานะเมาคลัม ทุกคน ฉันคิดว่าเราควรออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เอาละแก้ปัญหาลุล่วง เอาหน้าเมาคัมมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ นายควรจะดีใจที่เพื่อนๆมาช่วยนายเอาไว้ ว่าแต่ว่าพวกเขาหายไปไหนกัน กินให้เบื่อไปเลย นายได้รางวัลเป็นพุ่มบลูเบอร์รี่ เมาคัมทำไมไม่เข้าไปแจมล่ะ แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน ขอให้อร่อยกับบลูเบอร์รี่